สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยที่กำลังดู YouTube อยู่ณขณะนี้นะฮะ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะโบกี้บุ๊กเช่นเคยนะฮะ ก็ เอาเป็นว่า วันนี้เรามาอยู่ในเกมในตำนานของเรานะฮะ Minecraft นั่นเอง นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเล่น ซีรี่ย์ใหม่ของผมคนเดียวนะ เป็นซีรี่ย์ Solo Let's Play นะฮะ ก็ เป็นซีรี่ย์ที่ผมจะ มาเล่นคนเดียวนะฮะ หรือว่าถ้า ผมมีกระจิตกระใจอยากจะเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะ เอาเพื่อนมาจอยเองนะครับ แต่ ถ้าไม่มีกระจิตกระใจจะเล่นกับเพื่อนก็คนเดียวนะฮะ Solo Let's Play โอเค มันไม่ใช่เล่นอันนี้ไม่ใช่ Let's Play นะฮะ จะบอกว่า Let's Play เนี่ย ผมจะเล่นกับเพื่อนเท่านั้น กับพวกคุณแบ็คเลสอะไรอย่างนี้ แต่ถ้า เป็น Solo Let's Play เนี่ย ก็คือผมจะเล่นคนเดียวนะครับ Let's Play ผมอยากเล่นคนเดียวนะครับ เพราะแม่งไม่หนุก ผมชอบเล่นกับเพื่อนมากกว่านะครับ แล้ว บางคนก็เข้ามาถามนะ ว่าซีรีส์2ทำไมไม่ทำต่อ คือไอ้ที่ว่าทิ้งช่วงไปตั้งแต่วันเด็กเนี่ย รู้สึกว่าที่ผมทำล่าสุดซีรีส์2ซีรีส์ซีซั่น2เนี่ย จะเป็นวันเด็กใช่ไหมฮะ ซึ่ง วันเด็กหรือวันอะไร ไม่ใช่วันเด็กดิ วันอะไรสักอย่างหนึ่งอะของโรงเรียนผมนี่แหละ ก็ ผมก็ได้ทำไว้ คลิปหนึ่งนะ EP เดียวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำต่อ เพราะว่า มันยุ่งกับการสอบนะฮะ การสอบมันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ ก็ปิดเทอมกันแล้ว อาจจะได้เห็นLet's Play Season 2ในตอนที่ผมเปิดเทอมแล้วนะฮะ ก็ประมาณวันที่ 26 พฤษภาคมกันเลยทีเดียว นะฮะ ก็ แมปอาจจะสร้างใหม่ เพราะว่าแมปเก่าเนี่ย ไอ้คุณกร ผมใช้เครื่องคุณกรคุงเขาในการ เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในการเปิดโลก นะครับ ซึ่ง ไอ้คุณกรคุงเนี่ย มันเสือกมือดีฮะ มันไปสร้างบ้านเรียบร้อยเลย ไม่ถามสุขภาพคนที่จะเล่นด้วยสักคำ ก็เดี๋ยวจะคิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า ตอนนี้เราก็มา แล้วก็โอ้ยเสียงหลง <laughs> ตอนนี้เราก็มา Solo Let's Play กันก่อนแล้วกันนะครับ ผมเปิด ซอมบี้ไว้เป็นระดับง่ายก่อนนะ ถ้ามีของอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยเปิดเป็นแบบธรรมดา แต่ผมจะไม่เปิดแบบยากถึงยากที่สุดนะ เพราะว่าผมไม่ได้มาเล่นในโหมด hardcore โอเคนะ เข้าใจตรงกันเด้อ โอ้ เอาตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะหาทำเลสร้างบ้าน นะ โอ้โห แล้วเล่นแบบนี้ เช็ดแค่ <laughs> โอ้ย สวยนะข้างล่าง ผมไม่ค่อยเห็นน้ำแบบนี้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกแมปแบบนี้ เอาง่ายๆคือผมเพิ่งได้มาจับ Minecraft ตอนนี้เนี่ยแหละ เพราะผมเบื่อ Minecraft มากเลย แต่แบบ บางคนเขาก็อยากจะเห็นเราเล่น Minecraft หรือเปล่า ก็เลย ลองสักหน่อยแล้วกัน มานานๆทีมาเล่นหน่อย ก็ไอซีรีส์ Solo Let's Play หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น Minecraft เนี่ย จะไม่ค่อยเห็นจากคลิปผมตอนนี้เท่าไหร่ นะ เพราะว่าผมเบื่ออยู่ แต่ถ้าผมหายเบื่อแล้วเนี่ย ผมรับประกันเลยว่า เห็นทุกวันแน่นอน หรืออาจจะวันเว้นวันนะ เพราะว่าบางทีผมก็แบบเบื่อๆใช่ไหม บางทีก็ขี้เกียจให้ผมหยุดบ้าง ก็นะครับ นั่นแหละ เอาเป็นว่า มา ชึบ ชึบ ผมก็ไม่ได้เล่นละ ไม่ได้เล่นนานละ ถ้าเดี๋ยวนี้อยากจะเห็นผม ถ้า เอ้ย ไม่สิ <laughs> ก็คือถ้า อยากเห็นผมเล่น Minecraft เนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆได้ นะ ชึบชึบ เอ้า ผิดไม้ ก็คือ ถ้าจะเห็นผมเล่น Minecraft เนี่ย ก็คง ในช่วงเนี้ย ก็คงจะเป็นช่วงแบบ โปรโมทเซิร์ฟนะฮะ มากกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะเล่นพวกไอโซโล่อะไร แต่ นี่ผมก็ไม่ได้อยากเล่นนะเนี่ย แต่ผม นานๆทีเว้ย มาเล่นหน่อยละกัน อะไรประมาณนั้น นะ มา ชุบชุบ เดี๋ยวเราจะปูพื้นบ้านกันเลย เดี๋ยวเราจะเอา โต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วกัน ดีไหมดี ปั๊บ แล้วเราก็จะสร้างประตูขึ้นมา1บาน เราต้องการแค่2บาน แต่ทำไมมันให้มาตั้ง3บาน ฟบ ผมว่าผมตัดไม้มาเยอะนะเนี่ย ตัดมาตั้ง 2-3 ต้น 2-3-4 ต้น อ่ะ กี่ต้นก็ไม่รู้แต่ผมว่าตัดมาเยอะนะเนี่ย มันยังไม่พอเลย เช็ดเข้ เอา ชุบชุบชุบ โอเค ปั๊บ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแป้นเหยียบอยู่ข้างในนี้นะ เพราะว่าเวลาเราออกไปเราจะได้สบายสบายออกสบายสบาย นะ ชึบ นี่ปั๊บ ไม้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  เห็นปะไม้แม่งไม่พอ เดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่นะ ชึบ ชึบเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จเราจะตัดเป็น EP ไปก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเจอกัน EP 2 เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรกับ Minecraft ตอนนี้เท่าไหร่เพราะผมเบื่อ นะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะตัด EP กันไปก่อนนะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกัน ชึบ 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 ชึบเพราะว่าตอนกว่าจะสร้างเสร็จก็น่าจะโอ้ หลายนาทีอยู่นะหลายนาทีอยู่ เนี่ยเอาเป็นว่าจะปูพื้นเสร็จเนี่ย ถ้ามีไม้เหลือก็จะทำหลังคาต่อ แต่ถ้าไม่เหลือก็เอาเป็นว่าจะจบคลิปไปเลย เราขี้เกียจไปตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาใหม่นะฮะ ปั๊บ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  ไม่พอด้วย เอาเป็นว่า ขอจบคลิป EP 1 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกัน คลิปหน้าก็ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้ว อยากให้มี EP หน้าต่อก็ไลค์กันไว้เยอะๆนะ โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม See you ครับ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.